สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ KK Autocar นะครับ ผมอาร์ตนะครับ
แล้วผมเคครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเรามีรถที่แบบว่าลูกค้าได้เรียกร้องมากันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ
ครับ
e สองสองศูนย์ cdi เครื่องยนต์ดีเซลครับ และคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องฝาดำแล้วด้วยครับ ปี สองพันห้า นะครับ และยังไม่พอนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้คุณเคมาเล่าประวัติคันนี้กันนิดนึงดีกว่าครับ
ครับผมคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นรถ turn นะครับของลูกค้านะครับคือลูกค้าเนี่ยเขาได้ซื้อรถคันนี้ของเราไปนานแล้วนะครับสักพักแล้วแล้วก็พอลูกค้าได้เห็นรถรุ่นใหม่ที่เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เขาก็อยากจะได้ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ก็เลยเอาคันนี้มา turn นะครับก็คือการันตีอยู่แล้วนะครับรถของเราเนี่ยดูแลรักษาดีอยู่แล้ว และลูกค้าเนี่ยเขาก็ได้ไป service เพิ่มเติมนะครับก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนช่วงลงช่วงล่างนะครับอะไรที่มันเสียหายจากการใช้งานเล็กๆน้อยๆเขาก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับคือลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าที่ค่อนข้างเป๊ะนะคุณอาร์ตก็รถสวยจริงๆคันนี้
ใช่ครับ
confirm ครับผม
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้เลยดีกว่านะครับคุณเค
ครับผมผมขอเริ่มต้นที่สีนะครับคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลเบนซ์นะครับก็คือสีฉ่ำๆนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะเป็นน้ำตาลอมเทาเวลาโดนแดดเนี่ยเขาจะออกเทาๆนะครับ
ก็คือเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะรถของเราไม่เคยผ่านการทำสีแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ก็คือถ้าไม่น่าเกลียดจริงเราจะไม่ทำเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ก็อยากให้คงสภาพเดิมไว้ให้มากที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไฟหน้ากันต่อเลยครับ
ครับผมคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมก็คือมีหลอดลูกแก้วอย่างนี้นะครับก็คือสวยงามนะครับโคมใสๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับสภาพดีเลยครับผมแล้วก็ถัดลงมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับเบนซ์สวยงามนะครับไม่มีแตกหักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ
แล้วก็ดาวลอยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับก็สวยงามนะครับแล้วเดี๋ยวดูด้านล่างนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ไฟสปอตไลท์คือสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแผงรังผึ้งก็สวยงามไม่มีแตกหักอีกเหมือนกันนะครับ
ก็คือสภาพคันนี้นะครับ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ
เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับก็ล้อคันนี้นะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับขนาดไซส์นะครับสองหนึ่งห้า
ครับ
หกสิบ อาร์ สิบหก ขอบสิบหกนั่นเองนะครับก็คือแม็กยังสวยๆนะครับอันนี้แม็กเดิมเป็นดีเซลเลยนะครับแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กน้ำหนักเบาด้วยนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือสภาพดีสวยงามอยู่นะครับ
ครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ล้อทั้งสี่วงนี่คือสวยงามมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อครับ
ด้านข้างนะครับก็จะเป็นโลโก้คลาสสิกนะครับบ่งบอกถึงชื่อรุ่นนั่นเองนะครับแล้วพอถัดมาด้านบนนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับก็คือสวยงามไม่มีแตกหักเลยนะครับสีเนี่ยดูสวยๆเนียนๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้คือการันตีเลยเจ้าของดูแลดีมากๆเลยนะครับจอดในร่มตลอดสีสดอยู่เลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อดีกว่า
ครับผมผมขอเริ่มต้นที่ไฟเลยนะครับก็คือไฟสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับใสๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็โลโก้ cdi ครับบ่งบอกถึงชื่อรุ่นโลโก้เบนซ์ไฟเบรกนะครับแล้วก็โลโก้ อี สองสองศูนย์ นั่นเองครับสวยงามนะครับ
ถือว่าสวยงามมากนะครับ ด้านหลัง
ครับผมและที่สำคัญเลยครับคุณอาร์ต
ครับผม
เจ้าของเนี่ยเขาติดเซ็นเซอร์มาให้นะครับข้างหลังนะครับให้ถึงสี่ตำแหน่งเลยนะครับเรียกได้ว่าถอยได้อย่างมั่นใจนะครับเซ็นเซอร์นี้คือใช้งานได้หมดนะครับ
เราก็แถมให้ไปด้วยเลยนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันครับว่าเป็นยังไง ด้านท้ายก็คือกว้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ body สองหนึ่งหนึ่งนะครับ body E เขาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วใส่ของใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม
ครับ และคือใสสะอาดมากนะครับ
ใช่ครับแล้วลองสังเกตกล่องเหลืองๆนะครับอันนี้เป็นกองนะครับอันนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนให้นะครับอันนี้เป็นกองเดิมอยู่ข้างในนะครับ
เดี๋ยวคุณเคหยิบมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันดีกว่าครับ
ได้ครับเจ้าของเขาดูแลดีจริงๆนะครับผมบอกเลยนะฮะนี่ครับอันนี้เป็นกองเดิมนะครับก็คือนี่ครับสกปรกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นกองใหม่นะครับเจ้าของเก่าทำให้เรียบร้อยนะครับ
ก็คือเขาออกจากเราไปนะครับ แต่เขาไม่ได้ service เยอะนะครับ เขาเอาไปใช้ค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็ service ในแบบระยะตามการใช้งานนะครับ
ใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวดูในส่วนยางอะไหล่นิดนึงนะครับ
ครับ
ยางอะไหล่ก็คือสวยงามนะครับเป็นยางโยโกฮาม่าเหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็แบตนะครับก็คือยังใช้งานได้อยู่นะครับแล้วดูในส่วนของโครงสร้างนิดนึงนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คนะครับสวยงามนะครับผมผมบอกเลยคันนี้ท้ายเดิมแน่นอนนะครับลูบไปในสากมือนะครับคันนี้ท้ายเดิม confirm ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวดูในส่วนของฝากระโปรงท้ายนิดนึงนะฮะฝากระโปรงท้ายนะครับเม็ดเดิมอยู่ครบนะครับและที่สำคัญเลยคันนี้เขาดูแลดีจริงๆนะเพราะปกติตรงรอยตรงนี้นะครับจะแตกจะเป็นสนิมแต่คันนี้ไม่มีปัญหาครับก็คือน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับยังสภาพดีอยู่นะครับผม
ใช่แล้วครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในรถกันครับว่าเป็นยังไง
ครับผม นี่นะครับในส่วนของภายในของเจ้า สองหนึ่งหนึ่ง ดีเซลคันนี้นะครับ
ครับผม
เบาะยังสวยงามอยู่เลยนะครับ
ครับผม
ฝั่งคนนั่งนะครับ สวยงามมากนะครับ เบาะหนังยังตึงๆครับ และดูฝั่งคนขับครับ ยังสวยงามอยู่เลยนะครับ ถือว่าคันนี้ตอนรถมาแรกๆที่เรานะครับ เจ้าของเก่าแต่แรกเลยนะครับ ดูแลรักษามาดีมากแล้วนะครับ แล้วลูกค้าออกไปก็ดูแลรักษาต่อเนื่องนะฮะ
ก็คือสภาพดีไม่มีขาดนะครับ
ใช่ ไม่ปล่อยให้โทรมแน่นอนครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างประตูดีกว่าครับ
ครับผมแผงประตูนะครับคันนี้นะครับก็จะสวยงามนะครับปุ่มทุกอย่างเนี่ยไม่มีลอกนะครับสภาพดีมาพร้อมกับลายไม้นะครับลายไม้คลาสสิกคือสวยงามอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หนังทุกอย่างเนี่ยไม่มีขาดนะครับและที่สำคัญเลยนะครับคันนี้นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแบบ memory สามจุดนะครับก็คือใช้งานได้หมดนะครับระบบไฟฟ้า
ครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างนิดนึงนะครับโครงสร้างผมบอกเลยว่าเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้การันตีครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานั่นเองนะครับ
สวยงามเลยครับ
ครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสติกเกอร์เพจจากโรงงานนะครับยังอยู่นะครับตรงแผงประตูนะครับนี่ครับไม่เคยผ่านการไขนะครับน็อตมีตาปั๊มชัดเจนหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับด้านล่างครับสติกเกอร์ Mercedes-Benz จากโรงงานเลยนะครับสวยงาม
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้เสียงเครื่องเขาภายในจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
ไปครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทกันนะครับนี่ครับกุญแจแบบน้ำเต้านะครับสวยงามครับ
นี่ครับเสียงเครื่องครับ ชึ่งเดียวติดนะครับ
ครับผม
เครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆนะครับ
ครับ
โอเค และเลขไมล์คันนี้นะครับ
เลขไมล์อยู่แค่ สองแสนสองพัน เท่านั้นเองนะครับ
ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ
ใช่ครับ
เฉลี่ยเลยครับ ปีหนึ่งก็ตกประมาณหมื่นต้นๆต่อปีเท่านั้นนะครับ
ครับผม
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้ากันต่อครับ
ครับผมผมขอเริ่มต้นที่ช่องแอร์นะครับ
ครับ
คันนี้ช่องแอร์คือสวยงามนะครับไม่มีแตกหักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ
ปุ่มทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้หมดไม่มีลอกนะครับคันนี้เป็นแอร์แบบ
ครับ
dual zone นะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับก็คือใช้งานได้หมดนะครับแอร์เย็นแน่นอนนะครับถัดลงมาด้านล่างจะเป็นลายไม้แบบคลาสสิกสวยงามนะครับตาลนะครับแล้วก็วิทยุคันนี้เป็นวิทยุเดิมนะครับปุ่มทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้หมดนะครับ
ครับ
ปุ่มไม่มีลอกนะครับก็คือเสียงวิทยุนี่คือเพราะแน่นอนนะครับลำโพงโอเค
นี่ครับ แอร์เย็นเพียงพอแน่นอนฮะ
ครับผมถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นม่านหลังนะครับแล้วก็ปุ่มปรับหัวหมอนปุ่มไฟฉุกเฉินปุ่มปลดล็อกรถปุ่ม อี เอส พี ใช้งานได้หมดเลยนะครับปุ่มนี้ไม่มีลอกนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็นี่ครับเป็นเกจด้านล่างนะครับก็คือสามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับแล้วก็จุดบุหรี่หรือชาร์จ power outlet ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นลายไม้ตัดโครเมียมสวยงามนะครับถุงเกียร์คันนี้คือสวยงามนะครับพร้อมโลโก้คลาสสิกอยู่ด้านบนนะครับหนังทุกอย่างเนี่ยยังดีนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบห้า speed นะครับมีโหมดการขับขี่ C กับ S นะครับผมก็คือใช้งานได้หมดนะครับเกียร์ดีไม่มีกระตุกแน่นอนครับ
นี่ครับ ครับผม
ถัดลงมาด้านข้างครับก็จะเป็นที่วางถังขยะเล็กๆน้อยๆนะครับใส่พวกแก้วน้ำก็ได้นะครับหรือวางขยะหรือวางสิ่งของก็ได้หมดนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับในส่วนของที่เท้าแขนคือสวยงามนะครับหนังยังดีอยู่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของข้างในกันนะครับก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมคันนี้มีสองลิ้นชักนะครับลิ้นชักบนนะครับ นี่ครับก็คือเดิมเนี่ยเขาจะเป็นโทรศัพท์ให้นะครับแต่ว่าโทรศัพท์ก็ได้หายไปตามการอายุกาลและเวลาของมันนะครับก็คือยังมีเบ้าอยู่นะครับคือคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีนะครับปกติเบ้าคันนี้จะไม่ค่อยมีนะเขาจะแกะทิ้งหมดแล้วคันนี้ยังมีเบ้าอยู่นะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าอยากจะแกะก็แกะได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวดูในส่วนพวงมาลัยนิดนึงนะครับคันนี้ครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหนังทุกอย่างยังดีนะครับแล้วคันนี้เขาหุ้มหนังแล้วก็โครเมียมมาให้ด้วยนะครับก็คือจับสบายมือนะครับตุ่มทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับอ่าดูในส่วนของก้านไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ก้าน
ครับ ครับ
cruise control นะครับอยู่ด้านซ้ายเหมือนกันใช้งานได้หมดนะครับคันนี้พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับมีปรับแบบสี่ทิศทางนะครับขึ้นลงครับ ดึงเข้าดึงออกนะครับใช้งานได้หมดนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าของคุณอาร์ตกันบ้างครับ
นี่ครับฝั่งคอนโซลด้านผมนะครับ ก็สวยงามเรียบเนียนนะครับ
ครับ
ปั๊ม เอส อาร์ เอส สวยงามนะครับ คันนี้นะครับผมแจ้งไว้ก่อนมี Airbag นะครับถึง แปด ลูกเลยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าคลาส E เขาต้อง safety อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
และลายไม้นะครับเขาจะลากยาวไปถึงขอบประตูนะครับ นี่ครับฝั่งผมก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้หมดนะครับขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังใช้งานได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
เสา A เสา B ครับ สวยงามครับ นี่เรียบเนียนนะครับ ฝั่งคุณเคก็สวยงามนะครับ
ใช่ครับก็คือเนียน
นี่ครับ เนียนตาสะอาดมากครับ
นะครับ ใช่ครับ
หลังคาครับ หลังคาสวยงามนะครับ
ใช่ครับหลังคาก็ตึงไม่มีย้อยนะครับอ่ายังสภาพดีอยู่นะครับ
ผมบอกไว้เลยนะครับว่ารถคันนี้คือเจ้าของเก่าก่อนที่จะเป็นเจ้าของลูกค้าผมนะครับ เขาดูแลรักษามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วพอมาที่ผมนะครับ ก็จัดการ service ให้เรียบร้อย แล้วลูกค้ามาซื้อนะครับ
ครับ
ลูกค้าซื้อเสร็จก็ดูแลรักษากันเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ใช่ครับก็ทำให้รถเนี่ยสภาพยังค่อนข้างสวยอยู่นะครับ
ใช่ครับ ไม่ค่อนข้างครับคุณเค สวยเลยครับ
อ่าก็ ก็เรียกได้ว่าสวยเลยนะครับ ก็คือใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ
ใช่
ภายในก็สะอาดไม่มีขาดนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ
ไปครับ
นี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะยางสวยงามเรียบเนียนนะครับ เบาะข้างหลังแทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ เบลยังสีดำสนิทแบบนี้เลยครับ สวยงามมากจริงๆครับ คือภายในคลาส E เขาค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ นั่งสบายแน่นอนครับ เดี๋ยวคุณเคไปนั่งดีกว่าครับ
ได้ครับ นี่ครับก็อย่างที่คุณอาร์ตพูดนะครับ ก็คลาส E นะครับนั่งสบายนะครับ ขาผมไม่ติดนะครับ หัวผมไม่ชนนะครับ ก็เหมือนโซฟาเคลื่อนที่นะครับ
ครับ
นั่งเดินทางใกล้หรือทางไกลก็สบายอยู่แล้วนะครับ
คุณเคสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูงเกือบร้อยแปดสิบนะครับก็คือนั่งสบายนะครับ
ครับ
ไม่อึดอัดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูในส่วนของที่เท้าแขนกันบ้างนะครับ
ครับ
ก็คือสามารถใส่สัมภาระใส่หนังสืออะไรได้หมดนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ
ครับ
ใช้งานได้หมดนะครับ
ครับผม
ดูในส่วนของช่องแอร์นิดนึงครับผมช่องแอร์ไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ
สภาพดีนะครับ
ครับ
สวยงามนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ชาร์จแบบ สิบสอง โวลต์นะครับ หรือใส่ของเล็กๆน้อยๆก็คือใช้งานได้หมดนะครับ
ครับ นี่นะครับ แล้วก็กระเป๋าหนังจิงโจ้นะครับ
ครับ
ทางฝั่งคุณเคแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
หัวหมอนครับ
ก็คือใช้งานได้หมดนะครับ สภาพดีไม่มีแตกหักนะครับ เพราะว่าจุดอ่อนนะครับ กาวตรงนี้มันชอบเสื่อมแล้วมันจะพองออกมานะครับอันนี้ก็คือยังตึงเปี้ยทั้งคู่นะครับ
ครับ
สวยงาม คันนี้เขาดูแลดีอย่างที่เราพูดตั้งแต่ต้นคลิปจริงๆนะครับ
ใช่แล้วครับ ไม่ได้อวยนะครับ แต่มันดีจริงๆครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวดูในส่วนของประตูนิดนึงนะครับประตูนะครับก็สวยงามนะครับ
ครับ
มาพร้อมกับที่จับลายโครเมียมนะครับ ปุ่มเปิดกระจกก็คือใช้งานได้นะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ และนี่ครับ ใส่เศษตังหรือขยะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือใช้งานได้หมดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างนิดนึงครับคุณอาร์ตโครงสร้างคันนี้คือบอกเลยว่าสวยเดิมนะครับน็อตกลมนะครับ
ครับ
สวยงาม อันนี้คือน็อตเดิมจากโรงงานนะครับผมอ่า
เม็ดอาคมครับ
ใช่ครับผม โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของสติกเกอร์นะครับ จากโรงงานก็คืออยู่ครบนะครับ การันตีคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานั่นเองนะครับ
โอเคครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภายใน
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับ
ไปครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ
ครับผม
ห้องเครื่องคือสวยๆ สะอาดสะอาด clean clean แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
คันนี้ผมขอบอกก่อนเลยนะครับคุณอาร์ต คันนี้เป็นเครื่อง หกสี่หก นะครับฝาดำแล้วนั่นเองนะครับ
ครับ
เทคโนโลยีใหม่นะครับแต่เดิมนะครับเป็นฝาขาว
ครับ
อันนี้ก็เป็นฝาดำให้แล้วนะครับ ก็คือตัวใหม่ประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้นะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลทำได้สบายๆนะครับก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้าเลยนะครับม้าเยอรมันเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
ทั้งแรงทั้งประหยัด ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ดีเซล
มันเป็นเครื่องที่ทนมากๆนะครับคันนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆที่ร้านเราเลยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันต่อครับ
โครงสร้างด้านซ้ายนะครับ ก็คือน็อตนะครับ มีตาปั๊มชัดเจนนะครับ ไม่เคยผ่านการไขนะครับ อ่า ซุ้มโช้คนะครับ เม็ดสวยงามหมดนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็มีซีลกาวนะครับ เดิมตรงนี้นะครับ จิกนะครับ เป็นรอยเล็บผมหมดนะครับ คันนี้หน้าเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูในส่วนคานหน้านิดนึง
ครับ
คานหน้าสติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังมีนะครับผม น็อตทุกอย่างเนี่ยไม่เคยผ่านการขันนะครับ นี่ครับ มีตาปั๊มชัดเจนหมดทุกจุดนะครับ
จุด mark เดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านขวานะครับ ก็น็อตเดิมนะครับ นี่ครับ มีตาปั๊มชัดเจนจากโรงงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ซุ้มโช้คนะครับ สวยงามมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับอ่า
ครับ
แล้วก็ซีลกาวนะครับ นี่ครับ ซีลกาว ยังอยู่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับก็คือคันนี้หน้าเดิมแน่นอนเดี๋ยวดูในส่วนของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมแน่นอนครับนี่ครับมีตาปั๊มนะครับจากโรงงานอยู่นะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับแล้วก็น็อตจากโรงงานอยู่หมดไม่เคยผ่านการไขหรือการแกะนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เดิมล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
ใช่ครับผม
โอเค แล้วดูในส่วนของแผ่นกันความร้อนกันดีกว่าครับ
ครับผมแผ่นกันความร้อนคันนี้เป็นแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับก็คือยังสภาพผมบอกเลยว่าสภาพแบบนี้คือสภาพสวยเลยนะเพราะปกติที่เราเคยเจอนะครับก็คือจะหลุดลุ่ยไปตามการใช้งานตามกาลเวลานะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่คันนี้อย่างที่บอกเจ้าของใหม่และเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลรักษาอย่างดีทำให้ยังคงสภาพดีแบบนี้อยู่นะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
กาวทุกอย่างเนี่ยก็คือยังแน่นอยู่นะครับ
ครับ หลักๆห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าเช็คก่อนใช้นะครับ คันนี้เราทำอะไรกันเพิ่มเติม
ครับ
ไปอีกแล้วบ้างนะครับ
ครับผม
ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในช่วงเช็คก่อนใช้กันดีกว่านะครับว่าคันนี้เราจากการทำอะไรเพิ่มเติมกันไปบ้างครับ
ครับ ครับผมในส่วนของเช็คก่อนใช้นะครับคันนี้อย่างที่บอกนะว่าเป็นรถเก่าของเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราได้ทำอะไรมาบ้างนะครับ
ครับ
แล้วเจ้าของเก่าก็คือดูแลรักษาดีนะครับเราก็เลยได้ทำการนะครับไปเช็คโค้ดนะครับเสียบคอมดูนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับปรากฏว่าคันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่ารถสภาพค่อนข้างที่จะดีนะครับหลังจากการที่เราเช็คโค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ
ครับ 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 ครับ
แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะครับลูกค้าเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับรถเข้าใหม่ของเราทุกคันนะครับนอกจากลูกค้าจะเปลี่ยนแล้วนะครับเราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าเปลี่ยนด้วยที่ตัวเราเองดีกว่านะครับเราก็ทำการเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดทั้งระบบนะครับก็คือตอนนี้คือสภาพคือพร้อมใช้นะครับช่วงล่างนะครับเราไปเช็คแล้วนะครับก็คือคันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะส่งขายให้ลูกค้าเนี่ยคันนี้เราเช็คไปหมดแล้วแล้วเราก็ทำไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับลูกค้าเขาก็เอาไปใช้งานต่อนะครับก็ใช้ได้ไม่เยอะแล้วก็
ครับ ครับ
service ตามระยะตลอดนะครับก็คือช่วงล่างก็คือยังโอเคอยู่ทุกอย่างนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับบอก
คันนี้หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ
บอกเลยว่ารถคันนี้เนียบจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันดีกว่าครับ
ครับผม
ว่าคันนี้จะขับขี่ดีแค่ไหนครับ
ครับ
เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่กันดีกว่านะครับ
ครับผม
โอเคครับคุณเคไปเลยครับ
ไปครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าแอร์รถเย็นแน่นอนถ้าแอร์ไม่เย็นเนี่ยคุณอาร์ตไม่ขึ้นฟ้าครับผมบอกเลย <laughs> ผมบอกเลยแอร์หนาวแน่นอนคันนี้
ขึ้นฟ้าเลย
confirm นะครับนี่ครับอัตราเร่งนะครับดีนะครับเกียร์เปลี่ยนตามรอบนะครับ นี่ครับเปลี่ยนนิ่มๆนะครับอัตราเร่งดีนะครับผมจะขับแบบเบาๆไล่เกียร์ก่อนนะครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มๆนิ่งๆเครื่องนิ่งอัตราเร่งดีนะครับช่วงล่างก็คือปกตินะครับไม่มีโยนนะครับนี่ครับ อ่าแอร์เย็นนะครับ
นิ่งๆเลยครับ
ใช่ครับโอเคผมจะกดแล้วนะครับคุณอาร์ต
ไปเลยครับ
ไปครับ นี่ครับ
อืม
นี่ครับตามรอบครับ จะร้อยยี่แล้วครับ นี่ครับร้อยยี่แล้ว ร้อยยี่แล้วครับโอ้โห โอ้โห ร้อยสี่แล้วครับผมผมขอพอก่อนนะฮะ
พอแล้วครับ ระบบเบรกเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะครับจากร้อยสี่นะครับเบรกค่อนข้างดีนะครับอย่างที่บอกว่าคันนี้เจ้าของเขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ถ้ารถไม่ดีอย่างที่เราทำทุกคลิปนะครับ เราไม่กล้าเอามาซัดแน่นอนครับ
ใช่ครับที่เราขับเนี่ยคือเราไม่ได้อะไรนะครับเราก็ขับให้มันเป็นพิธีว่าเฮ้ยรถเราเนี่ยมันโอเคอัตราเร่งมันโอเคตอบสนองถ้ารถไม่ดีหรืออัตราเร่งไม่ดีเนี่ยครับความเร็วมันไม่ได้แบบนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ
เมื่อกี้เข้าโค้งมาก็นิ่มๆนะครับช่วงล่างก็คือค่อนข้างที่โอเคเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแอร์เย็นนะครับและที่สำคัญเลยเพลงเพราะแน่นอนนะครับนี่ครับ เพลงเพราะนะครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ เครื่องเสียงโอเคเลยครับ
ใช่ครับ อ่า โอเคนี่ครับก็ความร้อนปกตินะครับความร้อนอยู่ที่แปดสิบนะครับอันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับผมอ่า
แล้วบอกเลยครับว่ารถไม่กินน้ำมันนะฮะ
ใช่ครับคือค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันอย่างที่ผมบอกนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมันนะครับและที่สำคัญเลยราคาย่อมเยาวด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อยากได้คันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถสภาพดีๆแบบนี้สภาพครบๆแบบนี้ผมบอกเลยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ
และอย่างหนึ่งนะครับ เสียงภายในห้องโดยสารถึงเป็นเครื่องดีเซลแล้วนะครับ
ครับ
แทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับคุณเค
เพราะว่าเบนซ์เนี่ยเขาทำระบบมาค่อนข้างดีนะครับคือเป็นเครื่องดีเซลก็จริงนะครับแต่พออยู่ในห้องโดยสารเนี่ยเหมือนเครื่องเบนซินเลยไม่ได้ยินเครื่องดีเซลที่แบบคืออ่าดัง
ดังเหมือน common rail รถกระบะ
ใช่คือมันไม่เหมือนรถกระบะถ้ารถกระบะเนี่ยเราเรารู้เลยว่าเนี่ยคือดีเซลแต่พอเราอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยครับเราแทบจะไม่รู้เลยว่าที่เราขับอยู่เนี่ยคือดีเซล
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าระบบเบนซ์เขาค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเขาจะให้ความเป็นส่วนตัวสำหรับผู้ขับขี่เป็นอยู่แล้วนะครับ
อ่า ใช่ครับผมผมบอกเลยคันนี้คือคุ้มจริงๆครับสีก็เต็มร้อยนะครับแทบจะไม่มีรอยเลยภายในก็สะอาดนะครับแล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ครบเลยนะครับช่วงล่างก็เนี่ยครับไม่มีปัญหาช่วงล่างนิ่งๆนะครับ
อันนี้ครับ อันนี้คือทางไม่เรียบนะครับ
ใช่ครับก็ไม่มีเสียงกุกกักกุกกักไม่มีนะครับก็คือนิ่มเลยนะฮะ
ใช่ครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เจ้าของนะครับนี่ครับ ติดฟิล์มไฮคูมาให้ด้วยนะครับ
ก็ผมบอกเลยว่ามั่นใจกับสภาพอากาศเมืองไทยณเวลานี้คือผมบอกเลยว่าโคตรร้อนแต่พอมีฟิล์มไฮคูลตัวใหม่ก็คือเย็นเย็นจนขึ้นฝ้านะฮะ
นี่เลย <laughs> อันนี้เราได้ค่าโฆษณาไหมครับ
ผมว่าน่าจะไม่ได้นะคุณนัทก็ฝากสปอนเซอร์ไฮคูลเข้าด้วยนะครับ
<laughs> แต่ฟิล์มดีจริงครับไฮคูแนะนำแนะนำ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ก็นี่ได้ทั้งฟิล์มใหม่นะครับได้ทั้งของเหลวใหม่นะครับแล้วก็รถก็คือค่อนข้างดีผมบอกเลยเสียตังค์ให้ผมแล้วก็เสียค่าเติมน้ำมันอย่างเดียวแค่นั้นพอ
ครับ ใช่ครับ จบครับ
ซื้อไปไม่มีซ่อมและที่สำคัญเลยคุณอาร์ต
ครับผม
ราคาผมเปิดเล้าใจแน่นอน
ครับ
ส่งฟรีนะครับจัดไปครับเดี๋ยวไปฟังราคากัน
โอเคครับ
โอเคนะครับหลังจากที่เราไปลองขับมานะคุณอาร์ตก็บอกได้เลยว่ารถคันนี้ขับค่อนข้างดีนะครับไม่เสียชื่ออยู่แล้วนะครับอย่างที่เราได้บอกไปนะครับคันนี้
ครับ ครับ
ไม่ว่าเราหรือเจ้าของเก่านะครับเขาดูแลรักษาดีนะครับ
ครับ
คันนี้ก็คือเป็นรถที่ค่อนข้างสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กล้าพูดเลยนะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับ
นะครับก็คือรถหายากแล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยคุณอาร์ต
ใช่ครับ เท่าไหร่ครับคุณเค
คันนี้นะครับผมขอเปิดเพียง สี่แแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าราคานี้เป็นราคาแบ่งปันแล้วนะครับ ก็คือสมบัติผัดกันชมนะครับ
ครับ
ก็คือรถสภาพดีนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมด อัตราเร่งดีนะครับเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาตอบสนองได้ดีหมด
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าราคานี้นะครับ ใครหาอยู่ต้องรีบนะครับ ราคานี้นะครับผมก็โอนฟรีนะครับ สไลด์ฟรี
ครับ
ส่งทั่วไทยนะครับ ก็คือให้ฟรีหมดนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mercedes-Benz นะครับ E สองสองศูนย์ cdi ฝาดำปี สองพันห้า คันนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเอฟ
ครับ
ซี นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ